เฮ็ดเป็นไปเฮ็ดเป็นไป
ไป
เออ <laughs> อากาศดีดียังมือเศร้าไหม
เนาะ
เอา ดาว155ดวงแล้วขอดาวหน่อยลูกขอดาวหน่อย ขอดาว พี่โอโต้ขอดาวสิ
อีลิ้นหวานเดี๋ยวว่ากันยันนี่แม่หนูว่าจะเขาเนี้ยมัน
มันเย็นดีเนาะ
มันเย็นมัน สบายสว่างดีเลยนะ อยู่ในบ้านฮ้อนฮ้อนดีนะ
นี่บ้านมันฮ้อนบ่เย็นคืออยู่พี่เด้อยู่นี่มันเห็นบ่ มันยังบรรยากาศยังมื้อเช้า จะก่อหยัง จับปากกลับกลับโอ้ ขอโทษยายก่อนขอโทษยายทวดก่อน ใครทำยาย แม่คือกันเห็นจังซี่ล่ะเห็นแม่คือจังซี่แบบ อันนั้นไหมขั้นแขวไหม เปิดประตูหน้าบ้านให้หนูเข้ามา
กอไก่ ขอไข่
กว้างมากบ้านสวน
อันเดียวไป
เจ๊น้อยก็สิกินเขาแล้วก็สิเขาย่างย่างย่างปุ๊บเล่น
ได้กอไก่ไป
แล้วก็มาอาบน้ำ ขอดาว ยายทวดเอาหน่อยยายทวดเอาหน่อย ยายเอาหน่อย ว้าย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 
แต่จุ่มเนี่ยเดี๋ยวว่ามีคือจิตใจตัว
มีดลายติแม่
ว่าไปใจเจ้าเบิดก็แบบ
มิดซีดีเลยติ เอาไว้ผู้หนึ่งบ่ เอาไว้ผู้หนึ่งบ่
อยู่
นี่แหละ ขอดาว
โจเจนผู้ดีเนาะ
โอโต้ โอโต้กับผู้ดี
เออผู้ดีนะ
บักลาไปโรงเรียนบักลาขาวไปลูก เขียนหนังสือ เดี๋ยว ยายเอาหนังสือมาให้เขียนลูก เออนะ <laughs> รอนะ
เขาต้องฝากเขียนนะเขียน
แมนค่ะกำลังเบ้า
พี่ตู้ซื้อกอก่อนมาให้เขียน
เอากอไก่มาให้น้องเขียนหน่อยนะ
โอเค
เขียนพี่โต้เขียนหน่อย โต้เขียนหน่อยนะ
ญาติเขา นี่ก็ญาติเขา
ญาติแผนกเนี่ย
ว่าคือเห็น
ญาติแล้วบัดนี้ไอ้ายก็กัดเอาบัดนี้ เออ ใจเห็นนะ ขึ้นเอาสอสีมาเขียนเมื่อน้องเพชร แต่ย้ายไปหาแนวมาให้เบ้ย จระเข้ จระเข้เดี๋ยวยายไปหาสมุดมาให้ก่อน เขามาเอาของเขาเองเมื่อไหร่นี่นี่ของเขาเมื่อไหร่นี่ ใส่หน้าเหล่มหนึ่งขึ้น อ่ะเอาลูกอ่ะ เอาไหม เอาไหม อ่ะเอาใหม่เอาใหม่